ไม่ไหวแล้วเนี่ยดูดิเดี๋ยวต้องให้น้องเฌอเบ็ทเขาเอ้ยน้องเฌอเบ็ทจะอ้วกบอกนะ อ้วกไหม ไม่อ้วกนะไอเฉยๆนะ น้องเฌอเบ็ทนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะงอแงนะครับ เขาต้องกินยาสามอย่างนะครับแล้วก็หยอดตานะครับผมเขาอุ้ยอย่าทำอย่างนั้นที่
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
อ่ะสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพ่อเอ็มก็จะพาน้องเฌอเบ็ทนะครับ มาเอายาที่เซเว่นนะครับอ่ะแม่อุ คือเซเว่นบางสาขาเขาจะมีเกี่ยวกับพวกสิทธิ์บัตรทองแล้วก็สิทธิ์เด็กนะครับคือสามารถเอาใบเกิดหรือบัตรประชาชนมารับยาได้นะ วันนี้น้องเฌอเบ็ทไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับไปแต่พี่ออมเล็ตนะแล้วเราจองโรงแรมไปด้วยแต่น้องเฌอเบ็ทไม่สบายนะครับผมก็เลยต้องมาเอายาก่อนเดี๋ยวเราจะไปรับพี่ออมเล็ตที่โรงเรียนนะครับแล้วก็เลยต่อไปที่บางแสนไปทะเลกันเลยนะครับตอนนี้น้องเฌอเบ็ทกับแม่อูกำลังเข้าไปเอายานะครับไม่รู้ว่าจะได้ยาแล้วเสียเงินยังไงนะเดี๋ยวรอแม่อูเขามาบอกแล้วกันนะครับผมว่ายังไงแล้วเดี๋ยวเราไปรับพี่ออมเล็ตต่อแล้วเดี๋ยวเราไปที่ทะเลกันนะครับโอ้โหดูซิดูซิน้องเฌอเบ็ทป่วยเป็นอะไรเนาะเมื่อคืนตัวร้อนนะครับ สามสิบแปดจุดเก้า องศาเลยนะครับพ่อเอ็มกับแม่อูสลับกันเช็ดตัวทั้งคืนเลย ตอนนี้เขากำลัง ซักประวัติน้องเฌอเบ็ทนะครับว่า ไอตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นไข้ยังไงแล้วเขาก็ถามประวัติส่วนสูงแล้วก็ต้องยื่นแบบว่าข้อมูลนะครับ สำเนาใบเกิดเพราะว่าน้องเฌอเบ็ทเขายังไม่ได้ทำบัตรประชาชนนะ กลางวันเนี่ยเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารอดูกลางคืนนะครับว่าเขาจะป่วยหรือเปล่านะ น้องเฌอเบ็ทเขาก็เริ่มหงอยนะครับตอนนี้เราก็มาที่โรงเรียนนะเพราะว่าน้องเฌอเบ็ทเขาหยุดนะครับผมเมื่อกี้ก็โดนแม่อูจับหยอดตาไปร้องไห้เลยนะครับในช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ก็ไปดูได้นะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปรับออมเล็ตก่อนเวลานะครับเพราะว่าเราต้องเดินทางนะครับไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือเปล่านะเฌอเบ็ทเดี๋ยวเราไปรับพี่ออมเล็ตกันเนาะโอเคไหมคะเราไปเที่ยวกันนะ หงอยเลยนะครับผม
ก่อนเวลา
เราได้เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรับออมเล็ตเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อเอ็มจะ พาออมเล็ตไปนะครับแล้วพ่อเอ็มจะอธิบายเกี่ยวกับการไปเอายาเมื่อกี้นะซึ่งมันดีมากเลยนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับว่าน้องๆทุกคนที่เป็นคนไทยที่ ที่เป็นเด็กไทยนะครับที่มีพ่อแม่เป็นคนไทยเงี้ยสามารถมีสิทธิ์บัตรทองนะครับเอาใบเกิดหรือบัตรประชาชนของเด็กนะไปรับยาได้เลยที่สำคัญฟรีด้วยเดี๋ยวเพิ่มจะเอารายละเอียดให้นะครับเดี๋ยวขอไปรับมาเลยก่อนนะครับ หงอยเลยเนาะยิ้มหวานทีนึงนะยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานให้ป๊าป๊าหน่อยเดี๋ยว โอ้น่าสงสารนะ มาแล้วดูใส่แมสอย่างนี้อีกแล้ว
พ่อเอ็ม
ไปเดี๋ยวเพิ่มไปสแกนบัตรแป๊บนึงครับ
ป๊าป๊า
ว่า
เอาเกมมา
ไม่ได้เอามาดิ ลืม งอแงแล้วงอแงแล้วพ่อเอ็มลืมหยิบเกม Nintendo มาให้ออมเล็ตมัดเชือกรองเท้าให้ดูหน่อยเดี๋ยวทำยังไงหมอม้าสอนไง ดูวิธีมัดเชือกรองเท้าออมเล็ตนะครับ
มาสอนนี้
ยัดไปอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวให้เล่นโทรศัพท์ก็ได้ เอาเกมไปทำไมอ่ะ
ต้องถามมาดูหนูอะ
ฮะ
ไม่เอาเก็บไปแล้วเรื่องขึ้นเครื่องบินไป
บอกป๊าไม่ได้บอกหมาม้าไว้หมาม้าเขาก็ไม่ได้หยิบมาเข้าใจไหม ไปเร็วไปหาน้องก่อนน้องไม่สบายมากเลยเนี่ย ว่าจะไม่ไปทะเลแล้วด้วย ออมเล็ตน้องไม่สบายทำไงดีอ่ะ เป็นห่วงน้องมันไหมเนี่ย อันนี้ป้ายอะไรเนี่ยอ๋อที่ออมเล็ตอยากถ่ายรูปเหรอ แล้วถ่ายไปยัง อารมณ์ไม่ดีนะครับเพราะเอ็มลืมหยิบเกมมาให้เขานะ ไปเที่ยวลูกไม่ได้ไปเล่นเกมเข้าใจไหม โอ้ไม่ต้องหงุดหงิดเลยไปไปขึ้นรถ เรายังไม่ได้ไปเชียงใหม่วันนี้เราจะไปบางแสนเข้าใจผิดออมเล็ตเข้าใจผิดใช่ไหมโอ้
ใช่เขางอแงใหญ่เลยพ่อ
คิดว่าเราจะไปขึ้นเครื่องบิน <laughs> เราไป
ก็มามาบอกว่าไปขึ้นเครื่องบิน
ยังไม่ไปเชียงใหม่เรายังไม่ไปก็เนี่ยรีบมารับออมเล็ตก่อนเราจะได้ไปถึงนู่นเผื่อไปทันเล่นทะเลตอนเย็นแต่น้องเฌอเบ็ทจะไม่ได้เล่นทะเล
น้องเฌอเบ็ทไม่สบาย
ออมเล็ตเห็นถุงไหมเนี่ยถุงยาเนี่ยเห็นไหม ถุงยาน้องเฌอเบ็ทไม่ไหวแล้วดูดิดูอาการน้องเฌอเบ็ทดิ แย่แล้วนะ ฮะ ออมเล็ตเมื่อคืนออมเล็ตนอนหลับออมเล็ตได้ยินเสียงน้องร้องไหมล่ะเช็ดตัวทั้งคืนเลย
ไม่ไม่
ออมเล็ตหลับไม่รู้เรื่องเลยแม่โอ้หลับเป็นตายเลยออมเล็ตเนี่ย ออมเล็ตน้องไม่สบายออมเล็ตต้องดูแลน้องด้วยเข้าใจไหมคะ แล้ววันเนี้ยพ่อเอ็มก็จะมาบอกว่าน้องไปเอายาที่เซเว่นมาเยอะมากแล้วก็ได้ฟรีด้วยนะ
ได้อะไรไปอ่ะ
นี่เดี๋ยวเพื่อนจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเผื่อทุกคนมีโอกาสนะเดี๋ยวเพื่อนจะประชาสัมพันธ์ให้ดูครับใครที่มีสิทธิ์บัตรทองหรือว่า
ได้เนี่ย
มีลูกนะครับมีสำเนา สูติบัตรนะครับเวลาป่วยแล้วก็ไปให้ทางเภสัชเขาประเมินอาการได้นะแล้วเขาก็จะให้ยามาตามอาการคือน้องเฌอเบ็ทได้มาเยอะมาก สี่ห้า อย่างนะครับรายละเอียดโครงการก็จะประมาณนี้ไปเซเว่นที่มีร้านขายยานะเขาจะมีบอกว่าใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มีน้องป่วยก็สามารถไปได้เลยนะครับพอไปเสร็จเขาก็จะถามอาการแล้วก็สอบประวัติเอาเก็บหลักฐานนิดหน่อยนะครับแล้วเขาก็จะให้ มาเป็นยานะครับแล้วเขาก็จะให้เบอร์ติดต่อเราต้องให้เบอร์ติดต่อเขาไปแล้วเขาก็จะ follow up เรานะครับว่าอีกสามวันแล้วกินยาไปแล้วน้องเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับก็ไม่เสียเงินเลยปกติเราซื้อยาเองเสียเท่าไหร่แม่โอแม่โอ
ขา
ปกติซื้อยาเองเสียหลายร้อยเลยเนาะใช่
เออเกือบห้าหกร้อยอ่ะ
โอ้ยาแพงๆก็ที่เสียเป็นพันเลยนะครับเขาก็ประเมินอันนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยดูดิเดี๋ยวต้องให้น้องเฌอเบ็ทเขาเฮ้ยน้องเฌอเบ็ทจะอ้วกบอกนะ อ้วกไหม
มีถุงป่ะ
ไม่อ้วกนะไอเฉยๆนะโอ้ย โอ้ดูดิน่าสงสารมากเลยเดี๋ยวพ่อให้เขานอนตักแล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินทางไปทะเลแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลตอนเย็นแล้วกันนะครับผมเจอกันอีกทีที่ทะเลเลยนะเอาเลยปิดหน่อยปิดวาร์ปหน่อยเดี๋ยวเราวาร์ปไปทะเลเลยปิด
เอาไหมเอาไหม เอาวันนี้ไหม เอาไหม ต้องหยอดตาก่อนนะ
เขา เขาคุยกับน้องเขา
กินยาก่อน
ต้องกินยาหยอดตาเก่งๆเหรอ
พี่เกกินน้ำแล้ว
มันต้องมันต้องกินหลายๆรอบลูกคือกิน
พี่เดี๋ยวพี่ให้สิบแผ่นเลย
มันต้องกินจนกว่าจะหายนี่เขาเอาเขาเขาเอาของขวัญอะไรมามาหลอกน้องก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหมแต่แต่น่ารักมากเลยนะ
ป๊า เมื่อกี้ พี่ก็มีนะ
อ่ะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงที่ทะเลเดี๋ยวให้น้องหยอดตากับกินยานะเดี๋ยวพี่ใช้ของขวัญ ดูดิไอน่าสงสารมากเลย
อยากนั่งกับน้องด้วย
เราไปเที่ยวนะครับ เราจองไว้ตอนเราจองไหมอุ ตอนเราจองอ่ะเขายังไม่ป่วยใช่ไหม แล้วตอนนี้เขาป่วยอ่ะ
อยากนั่งกับน้อง
นั่งไม่ได้หรอกลูกนั่งตรงนั้นแหละ
เอามีเจ็ดหนึ่งพัน
มาให้น้องนอนตักอ่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ไม่อยาก
นั่งตรงนั้นข้างหน้าปลอดภัยกว่าป๊าป๊าดูจะดูแลน้องเองค่ะ
โอ้ อยาก
อืมนี่เขาก็จะดูแลอยากอยากจะมาดูแลน้องนะนอนนะลูกนอนพักหน่อยนะนอนพักหน่อย เลยถึงยังเนี่ย ยังไม่ถึงโรงแรมเลยนะเนี่ยอันนี้เรามาทางด่วนครับทางด่วนที่มันอยู่บนทะเลนะครับผม นี่แม่โอเขาก็ไม่เคยมานะพ่อเอ็มหลอกมาครั้งแรก ส่วนน้องเฌอเบ็ทดูดิน้องเฌอเบ็ทอย่าเอามือไปแคะขี้ตา
อุ้ย น้ำ
เราอยู่ทางด่วนบนทะเลนี่เห็นไหม แล้วก็วิ่งชิว
อุ้ยเป็นฉลามด้วย
โอ้ยนี่เห็นไหมเราอยู่บนทาง
ว้า วมีเรือด้วย
มีเรือประมงด้วย
มีป่า
นี่ อันนี้คือทางด่วนนะครับทางด่วน
เขาเรียกว่าป่าอะไรนะ
ป่าชายเลนนี่ป่าชายเลนฝั่งนี้แล้วก็
ป่าชายเลนหนูขอดูป่าชายเลน
เดี๋ยวเราขับอีกประมาณยี่สิบนาทีเราก็จะถึงแล้วนะ นี่นะครับโอเค
โอ้ย
สวยแล้วน้องเฌอเบ็ทตื่นแล้ว
มาเย็นกว่านี้
สวยโอ้พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ยังไม่ตกกันดิพระอาทิตย์ตกตอนเย็นๆใช่ตอนนี้เป็นท่าเรือ
อุ้ยบ้านเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมนะครับมีเจ้าหมามาต้อนรับเรานะระวังรถชน ไหนน้องเฌอเบ็ทขอดูอาการหน่อยเป็นยังไงบ้างตาก็ยังคงแฉะอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปหยอดตาแล้วก็กินยาหลายอย่างเลยนะเราถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวเข้าโรงแรมโอ้มีคนมาต้อนรับเราเพียบเลยนะครับผมสวัสดีครับนี่ออมเล็ตนะครับโอ้โหเป็นคนที่รักสัตว์มากนะครับแล้วสัตว์ก็จะงับมือออมเล็ตนะครับผมเพราะว่าเป็นคนแปลกหน้านะ
เฮ้ยดูดูข้างหลังเว้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันนะครับผมที่เรามาพักที่นี่มีสระน้ำหรือเปล่าไปดูกัน อ่าเรามาถึงห้องแล้วนะครับเดี๋ยวให้ออมเล็ตเข้าไปดู
โอ้
โอ้เป็นห้อง
โทรศัพท์
เป็นห้องเล็กๆที่เราจะต้องนอนด้วยกันนะครับผมนี่เตียงใหญ่เลยนะ
นี่มันสวย
แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ
อุ้ยมี
เอาเลยเอาเลยเปิดผ้าม่านหน่อยค่ะ โอ้แล้วเราก็ลง
อ๋อมีเด็กน้
เราลงเล่นน้ำได้เลยอ่ะแม่โอ้ แม่โอ้เราลงเล่นน้ำได้เลยนะ ไหนขอดูหน่อย
ำอุ้ยมีชิงช้าด้วย
โอ
เออ้ขอได้ชิงช้าดีกว่าเป็นลงไปอย่าเพิ่งเล่น
มีชิงช้าให้นั่งด้วยแล้วก็ออมเล็ตก็ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็ลงเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีสระน้ำตรงนี้เลยนี่ นี่ครับนี่มีชิงช้าด้วยอ่ะ เราดิ เอานั่งได้ไหม อ่ะแล้วก็ถึง ขั้นตอนที่เรารอคอยนะครับคือการป้อนยาน้องเฌอเบ็ทแล้วก็หยอดตาด้วยนะเพื่อจะได้แล้วเราก็จะออกไปกินข้าวแล้วก็กลับมาเล่นน้ำเนาะ ก็เป็นการเดินทางที่ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่านะครับก็มาถึงแล้ว
เขามีอันเนี้ยไป
อ๋ออันนั้นเป็นห้องใหญ่ลูกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวทะเลกันด้วยนะโอเคไหม
เอ๊
แม่อุเราจะต้องป้อนยาน้องเฌอเบ็ทนะครับ
ใช่
แล้วก็หยอดตาด้วยโอเคเตรียมยามาเลยแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
น้องเฌอเบ็ทนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะงอแงนะครับ เขาต้องกินยาสามอย่างนะครับแล้วก็หยอดตานะครับผมเขาอุ้ยอย่าทำอย่างนั้นที่ โอ้แล้วเราต้องไปกินข้าวก่อนนะเพราะกลายเป็นว่ายามันเป็นหลังอาหารใช่ไหมแม่อุงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราปิดแค่นี้แล้วกันเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องนอนอัดกันตรงนี้นะครับผมแต่พ่อพ่อเอ็มนอนตรงไหนแม่อุ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพ่อเอ็มขอลองที่ว่าพอป่ะอ่ะแม่อุฟังมา
ตะแคงนอนแล้วแหละ
ไหนพ่อเอ็มขอนอนหน่อย โอ้ พอไหม
พอดีเลย แคบหน่อยนะ พอดีเลย
ตอนนี้วันนี้วันนี้
ดีนะตรงนี้ไม่เป็นเตียงแบบ
วันนี้ วันนี้
มีมองใต้เตียงเนี่ยหลอนเลย
เออ
โอเคเดี๋ยวคืนนี้พ่อเอ็มก็นอนตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาก็จะไปเที่ยวนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับออมเล็ตปิดคลิปหน่อยลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องออมเล็ตคิดกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวช่วยดูแลน้องเลยนะคืนนี้